สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์แขกร้านสถาพรหมญาณพยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสประจำเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมท้ายคลิปเราจะมีคำแนะนำเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่อยากเสริมดวงกันในเดือนนี้นะคะ ว่าแล้วเราก็มาจับไพ่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะ การที่เราดูดวงแบบภาพรวมประจำวันเกิด ประจำเดือนเกิด ประจำราศีเกิด หรือประจำลัคนาต่างๆนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้บอกว่าจะแม่นแบบ 100% มันจะแม่นอยู่ประมาณ 50 60 70% เพราะว่าไม่ใช่ดวงรายบุคคลนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเอาไปปรับเปลี่ยนแก้ไขกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาจับไพ่กันเลยนะคะ สักครู่นะคะ คนเกิดวันพฤหัสในเดือนกุมภานะคะ สิ่งที่ต้องระวังเนาะ ระวังเรื่องการใช้เงิน ช่วงนี้เอาเงินซื้อความสุขตัวเอง มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าซื้อความสุขตัวเอง แล้วทุกข์ภายหลัง อันนี้ต้องระวัง การหักห้ามใจตัวเอง เดือนนี้กิเลสคนเกิดวันพุธเยอะมาก อยากได้นั่นอยากได้นี่เอ้ย คนเกิดวันพฤหัสเยอะมากนะคะ อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากเอานู่น อยากจะจองอันนี้ จองคิวอันนี้ ทำอันนี้ดีกว่า ไปซื้ออันนี้ดีกว่า มันเป็นกิเลสที่ค่อนข้างเยอะมาก ดังนั้นต้องระวังเรื่องของการใช้เงิน แต่ถามว่าการเงินดีไหม จะบอกว่าการเงินดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัส เหมือนมีคนคอยช่วยเหลือ เหมือนมีครูบาอาจารย์ช่วยเหลือขอ เดือนนี้ในเรื่องของการขอพร หรือไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครถือว่าสำเร็จ แต่ต้องระวังใจตัวเองที่มันไม่พอ หรือระวังความโลภ อันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆ ระวังความโลภได้คืบจะเอาศอกนะคะ อยากจะบอกว่าได้เท่าไหร่ให้รู้จักประมาณเนาะ แบ่งทำบุญบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเริ่มต้นหรือการทำงานเดือนนี้ต้องระวังนะ คนวันพฤหัสจะใจร้อน จะอยากได้เร็วๆ อยากจะทำงานเสร็จเร็วๆ อยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่อยากจะรอเดือนนี้ฉันจะไม่รอใครเลยแต่ทุกคนต้องรอฉันดังนั้นต้องระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองแล้วก็ในเรื่องของบางท่านนะคะอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมบ้านนะคะหรือลงทุนทำที่ดินต่างๆต้องให้ระวังการ วางแผนให้ดีๆเนาะบางทีอะค่ะงบประมาณที่เราวางไว้มันจะเกินขึ้นไปนะเดือนนี้ระวังรายจ่ายไว้ด้วยหรือถ้าใครจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆสามารถทำได้นะถ้าใครชวนหุ้นก็สามารถทำได้เหมือนกันตลาดที่เหมาะกับเราในเดือนนี้เหมือนกันนะตลาดต่างประเทศถ้าทำการตลาดเนาะตีตลาดต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านก็ถือว่าคนวันพฤหัสทำได้นะคะแล้วก็ถ้าจะเริ่มงานอะไรใหม่ๆมีคนชักชวนถือว่าสำเร็จเหมือนเร็วๆนี้คนวันพฤหัสอยากจะทำอะไรสักอย่างอยากจะทำอะไรสักอย่างที่เป็นของตัวเองหรืออยากจะทำอะไรสักอย่างที่มันโดดเด่นถือว่าเดือนนี้ทำได้แต่ต้องบอกงี้ งานดีเงินปังความรักไม่ค่อยดีคนเกิดวันพฤหัสเดือนกุมภาพันธ์ต้องระวังความรักนะคะความรักในที่นี้มันสอดคล้องมาจากว่ามันมีปากเสียงกันมาระยะเวลายาวนานแล้วสักระยะเวลาหนึ่งหรือมันเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำๆย้ำๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนซึ่งกันและกันมันจะเอาปัญหาเดิมเข้ามาทะเลาะกันมันจะมีปัญหาค่อนข้างยืดเยื้อและคาราคาซังมันไม่ได้จบง่ายๆแนะนำว่าคนเกิดวันพฤหัสถ้ามีปัญหาแบบนั้นอยู่นะคะค่อยๆคิดค่อยๆแก้หาทางออกในเรื่องของความรักเพราะว่าดูแล้วความรักน่าจะมาในเรื่องของความรักที่เป็นกรรมเนาะคนเกิดวันพฤหัสในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นความรักที่เป็นกรรมสู้ๆอดทนฝ่าฟันอย่างอื่นแฮปปี้หมดเสียอย่างเดียวความรักแต่ที่สำคัญต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะอุบัติเหตุของการเฉี่ยวชนเนาะการซ่อมรถเกิดขึ้นนะคะอะไรประมาณนี้ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงชะตาเนาะถ้าเราอยากจะแบบว่าทำบุญเสริมดวงไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะให้ไหว้พระแม่รัศมีนะคะหรือไหว้ ช้างสามเสียนถ้าใครอยู่ใกล้ก็ไปไหว้ช้างสามเสียนอย่างเงี้ยเสริมดวงชะตาของเรานะคะที่สำคัญคนเกิดวันพฤหัสนะจะบอกงี้ยิ่งสวดมนต์ชีวิตยิ่งดีขึ้นนะคะไม่ต้องสวดแบบเป็นชั่วโมงเอาที่เราไหวเนาะสวดบทถ้าจะแนะนำเนาะก็ถ้าในวิกฤตแบบนี้ก็อยากให้สวดพระคาถาเงินล้านนะคะยิ่งสวดยิ่งได้นะคะแล้วที่สำคัญได้ไม่ว่าจะได้แบบโชคลาภหรือได้แบบฟุกๆเฮงๆคุณก็ควรจะแบ่งรายได้ไปทำบุญด้วยสุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสสิ่งที่เราต้องระวังนะตอนนี้คือสายตากระดูกนะคะการเดินทางนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ